สวัสดีครับ วันนี้หลายท่านนะครับยังสงสัยว่าวิธีการบันทึกเสียงใน Line นะครับ เพื่อส่งให้เพื่อนเขาทำกันยังไงนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะมาดูวิธีการบันทึกเสียงนะครับ เพื่อส่งมาใน Line แบบตัวอย่างอย่างนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะตัวอย่างนะครับนี่ฮะเพื่อนๆกำลังพิมพ์ after กันอยู่นะครับ บันทึกเสียง after กันอยู่นะครับ ก็เป็นวิธีการ after ที่โอ้ดีถือว่าดีมากๆเลยนะครับไม่ต้องพิมพ์ด้วย แล้วเราจะบันทึกกันยังไงนะครับ ก็ให้เราไปที่ Line ส่วนตัวก่อนเนาะ Line ที่เป็น Line ที่เราตั้งขึ้นมาส่วนตัวเนี่ยตัวเนี้ยอย่างเช่น Line ส่วนตัวคือผมตัวนี้ทำไมต้องมา Line ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราเสียงไม่ดีเราจะได้ไม่ต้องส่งเนาะเอาประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีการคือกดไปที่แป้นพิมพ์เลยครับปึ๊กเข้าไปนะฮะโทรศัพท์บางท่านจะมีรูปไมค์นะครับ เห็นไหมครับ รูปไมค์ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ เราแตะที่รูปไมค์เลยนะครับพอแตะที่รูปไมค์นะครับ จะเกิดไมค์เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดแช่เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราแตะแช่นะครับ มันจะมีเกิดสัญลักษณ์สีแดงๆเกิดขึ้น แล้วก็สังเกตเวลามันก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็แช่ไว้จนกว่าเราจะพูดจบนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ พอเราปล่อยมือ ข้อความเสียงก็จะถูกส่งไปที่ LINE แบบอัตโนมัติเลยครับครับตรงนี้โอเคนะครับ พอเราส่งไปปั๊บเป็นไงครับ เราเปิดดูก่อนนะฮะเสียงเป็น
เข้าไปนะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีรูปบันทึกเสียงเกิดขึ้น ตอนนี้เราพูด
โอเคนะครับ ถ้าหากว่าเสียงที่เราบันทึกมันโอเคเรียบร้อยแล้วไม่ต้องแก้ใหม่นะครับ ก็สามารถส่งได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะแก้กดแช่นะก็ลบนะได้เลยนะเราสามารถลบได้ปกตินะฮะโอเค ถ้าเราจะแชร์ก็กดแชร์เข้าไปแล้วก็แชร์นะครับแชร์ไปไหนบ้างก็สมมติว่าแชร์ไปที่กลุ่ม LINE ของเพื่อนๆนะครับ ไปที่ไหนล่ะไปที่เนี่ยทีมงานของเราเนาะก็คือการแชร์ปกตินั่นแหละครับโอเคตอนนี้ผมจะไม่แชร์นะครับ ผมก็จะลองแชร์มาที่เดิมนี่นะครับโอเคนะครับ วิธีการบันทึกเสียงจาก LINE ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ